ครับ ร้อนเหรอ
ไม่หรอ
ไม่ร้อนหรอก ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้าสี่หนึ่ง แต่น้องจ้าเกิน
อืม เดี๋ยวบอกให้เขาปิดสปอตไลท์ให้ ทำไมแดดแรง แดดแรง โอ้ใช้หลายคู่จัง
ตากไหม
อ๋อตาก
เฮ้ยสนามอย่างกูด อ๋อตรงนี้กูดเหรอ
ครับ
สวัสดีครับ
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 ไม่ได้
เราก็ลองดู set piece ว่าจะเล่นออกยังไงครับ
Nothing else. Let's start warm up.
มองเลย
B.
มาเลยครับจ้องมาเลยจ้องมาเลยจ้องมาเลย ไปครับน้องไปไปไปแล้ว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 น้องไปไปไป
มาเช็คความพร้อมของสโมสรเมืองทองนะครับก่อนที่วันพรุ่งนี้จะบุกเยือนสโมสรราชบุรีในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะฮะซึ่งสโมสรเมืองทองของเราจำเป็นที่จะต้องคว้า สาม คะแนนในเกมนี้ให้ได้นะครับเพื่อไล่ตามสโมสร บี จี ประทุมที่วันนี้พวกเขาก็สามารถเก็บ สาม คะแนนได้ในเกมที่เอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดที่ บี จี Stadium ไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกมวันพรุ่งนี้เมืองทองจะพลาดไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมถ้าอยากจะต้องการจบอันดับสี่ของตารางฟุตบอลไทยลีกครับ ซึ่งสโมสรเมืองทองของเราในเกมวันพรุ่งนี้นะฮะจะไม่มีนักเตะคนไหนติดโทษแบนนะครับแล้วก็ไม่มีนักเตะคนไหนที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับเทเจริญศักดิ์อาจจะได้พักในเกมที่เราเอาชนะสุโขทัยมา ห้าศูนย์ นะครับตอนนี้เจ้าตัวกลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้อย่างปกติแล้วล่ะครับก็เดี๋ยวรอเช็คกันอีกครั้งหนึ่งว่าโค้ชมิลอสโจสิกโค้ชอุทัยบุญเหมาะจะจับเจ้าเท่ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมวันพรุ่งนี้เลยหรือไม่นะฮะ อย่างที่วิลเลียมพอฟเองก็ได้กล่าวกับแอดในบทสัมภาษณ์ความพร้อมก่อนเกมการแข่งขันจะบุกเยือนราชบุรีนะฮะเขาบอกว่าสนามราชบุรีเป็นอีกหนึ่งสนามหนึ่ง stadium ที่เล่นยากมากพอสมควรนะครับและเกมเยือนเนี่ยทีมเมืองทองอาจจะทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ในซีซั่นนี้เพราะฉะนั้นนักเตะต้องมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจนะครับเล่นให้ละเอียดนะครับแล้วก็มีสมาธิตลอด เก้าสิบ นาทีนะครับเพื่อที่จะหวังไปคว้าสามคะแนนให้ได้ในเกมวันพรุ่งนี้นะครับถึงแม้ว่าจะยากแต่นักเตะกิเลนผยองของเราก็จะมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจเพื่อที่จะตอบแทนกองเชียร์กิเลนผยองที่ตามไป support ที่จังหวัดราชบุรีนั่นเองล่ะครับ
เบรกเบรกกินน้ำก่อน เดี๋ยว เฮียเฮียยิงฝันเสาสองยิงหักข้อเลย เพราะนั้น ที่จังหวะเดียวใส่ Go ยิงจัดโอเคคุณเซฟ Yes โอเคคุณ one go up Yes โอเคโอ้ Yes ว้าว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยิงยัดวางโอ้ Yes โอ้เอาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยิงยัดรับไม่ได้ไงวะ ว้าว Go Yes โอ้จานพังเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยิงยัด เรียบร้อย Go! Yes! Okay. Hold it. Yes! Yes! Okay, set. Yes!
เยี่ยมเทพเยี่ยมเยี่ยมโอเคเอาเลยนะ ยิงได้เลย
Go! Yes! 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 Go! Yes! Okay, go! Go! Yeah! Yes!
โอ้
เก้าสิบเซน Yes! Yes! อ้าว Yes! Okay, good save! ไปไป
ว้าว
ไป
เย้